หนังกุดคือมันยิ่งกว่าสั้นอีกแล้ว
ก็ทั้งที่รู้
เต็มเต็ม
อิหยังดีสู ด่านางแหน่
กูฮู้แล้วกูต้องด่ากูขันกูขึ้นมาออก ฮู้อยู่สู เบาอยู่หันละ คิดอะซอยคิดจังหวะดาฮู้
แต่
แต่ก็คิดว่าออก ด่าหน่อยกินมึงกูฮู้อยู่ อาค่ะคุณผู้ชม ด่าหน่อยด่าหน่อยปากไหล แม่นอย่างกูสิบ่ฮู้กูต้องเฮ็ดอีหยัง กูคิดมาตั้งแต่เป็นพับพโซเด้นี่ เทปหนึ่งกูคิดของกูผู้เดียวส่วงนี่ฮู้อยู่ว่าต้องเฮ็ดอีหยังบ่ต้องมาเว้าด่าหน่อยด่าหน่อย
ถ่ายไปก่อนโลดค่ะ
แหม ฮู้อยู่
แต่
แต่ก็คิดบ่ออก
หนังกุดคือมันยิ่งกว่าสั้นอีกแล้ว